ตีท้ายครัว
แม่เป็นตัวเดิน เดินตามเขา
นี่ฉันพูดในรายการเธอเนี่ยเยอะสุด
วันนี้ใส่อารมณ์
ไม่ทองไม่ดอก
โพทำตาปิดๆอย่างนี้นะลุงวิลลี่ครับขอปลาคาร์ฟให้น้องโพหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ อุ้ยพ่อมันแท้ๆ
เข้าแผน
เขาไม่รู้หรอกว่าฟาร์มผมอะปลาช่อนแล้วเอามาทาสีสบาย
สวัสดีครับลุง
สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตบอกท่านผู้ชมว่ามาถึงก็เป็นช็อตอย่างนี้เพราะว่าเราอยู่เบื้องหลังการเปิดบ้าน
คือวันเนี้ยจริงๆแล้วถ่ายรายการอื่น แต่ว่าบักโพมา cap behind the scene อีกทีหนึ่ง
คือมาโมดิ้งแหละ เหมือนจริงๆนี่คือครั้งแรกที่บ้านเปิดกองถ่ายใหญ่ใหญ่โตมโหฬาร
ใช่ก็มีกองเดียวที่เปิดนอกเหนือจากของตัวเองแล้วบักโพแล้ว ก็มีพุทธเลที่คุยกันไม่ได้สาระอะไรเลยนะ
<laughs> เขาคงไม่มาขอพ่อออกรายการอีกแล้วแหละพุทธเลน่าจะอีกปีหนึ่งอะเว้นไปแต่นี่คือรายการแบบรายการทีวี
คนบอกว่าถ้าจะคุยกันแบบเหมือนที่มีคนดูขนาดนี้
พี่ไลฟ์เถอะ
ไลฟ์เถอะสนุกดี
แต่นี่เป็นรายการทีวีรายการแรก
รายการทีวีเพราะงั้นวันนี้เราก็สุภาพตามภาษารายการทีวี
โทษนะฮะดาราผู้หญิงข้างหลังนี่ใครอะไม่แน่ใจดาราใหม่อะฮะช่องอะไรอะ
ช่อง11เคยดูไหมสิงโต
ตื่นกี่โมงถามจริงวันนี้ตื่นกี่โมง
โอ้ตื่นตั้งแต่7 โมงเลยเพราะว่าตื่นเต้น
ข้างหน้าช่างผมเนี่ยเขาแต่งมาตั้งแต่8 โมงแล้วนี่เที่ยงยังไม่เสร็จ
ใช่เพราะว่า มันต้องโมเยอะนิดนึง
เห็นแม่บ้านๆง่ายๆอย่างเงี้ยเวลาแต่งขึ้นมาจะสวยนะเว้ยอย่างเงี้ยสวยไหมเดี๋ยวให้ดูหน้าตรงเลยอ่ะท่านผู้ชมผ่านไหมคะ นี่ให้สังเกตตาเดี๋ยวขอซูมตานิดนึง ตาสวย ซึ่งวันนี้ทีมงานเขามาเตรียมอะไรกับแม่ป่ะ
ก่อนที่เขาจะถ่ายอ่ะเขาก็ต้องมามีสัมภาษณ์ขอข้อมูล แล้วก็ใส่ไปเยอะเลย แต่ไม่รู้วันนี้จะได้ออกอากาศเยอะเปล่า
ใส่ไปเยอะนี่คือเผาหัวหรืออะไร
เผาหัว
อ๋อเหรอ
คือที่ทุกรายการต้องถามอ่ะคือเรื่องอะไรวะ ติดเมียเขาก็ถามว่ามีเคล็ดลับอะไรเงี้ยบอกไม่มีเคล็ดลับอะไรก็คือสวยธรรมชาติ
ดื่มน้ำเยอะๆพักผ่อนให้เพียงพอ ถ้าสังเกตท่านผู้ชมครับสังเกตว่า เราไม่ได้อยู่กันแค่แม่กับพ่อทีมงานเราก็มาแล้วทีมงานเราออกแนวแบบ
ออกแนวแบบไปขอข้าวกล่องเขากินอ่ะ
ใช่
ซึ่งไปเนียนขอข้าวเขาไม่ต้อนรับเขายัง
ไอ้ที่นั่งกินไม่ใช่กองเรานะ คือข้าวกองเขาอีกทีหนึ่ง
ใช่
ถ้าเป็นข้าวกล่องอย่างเงี้ยสันนิษฐานได้เลยว่าไปมั่วเข้ามาอีกที พ่อพาไปดูกองถ่ายเขาว่าเขามากองเล็ก
เขามากองเล็ก
เล็กๆเลย
ขอข้าวด้วยสองกล่อง
อะไรนะ
ขอข้าวด้วยสองกล่อง
จ๋า
จริงๆมันไม่พอ
กองเราเนี่ยมีมากสุดเต็มที่ประมาณ5คนนะกองนี้เขาจะมาแบบปกติของเขา
เขาก็เล็กๆมาเป็นกองละครเลยพ่อเอ้ย
รถดีละที่ยังไม่ได้ปูหญ้าก็เลยได้กลายเป็นที่จอดรถจริง
นี่คือโต๊ะ
รายการซ้อนรายการหรือว่า
รายการซ้อนรายการฮะ
ซ้อนในรายการอีกทีหนึ่ง
เขา
ตีท้ายทอยก็มานะคะ
ตีท้ายทอยก็มานะฮะ
ตีท้ายทอยก่อนเลย
ตีท้ายทอยก่อนบ้านเราอ่ะพวกเรามีอย่างนี้กับเขาบ้างไหมนี่ดูมอนิเตอร์เนี่ย
นี่เดี๋ยวมอนิเตอร์ก็มี
มาหมด wireless เขากี่ตัว
สวัสดีครับไหน wireless
เราเหน็บเสื้อแล้วเหน็บเสื้ออีก
ซึ่งตอนนี้เรารออยู่ถึง
ตอนนี้เรารออยู่ก็คือเดี๋ยวรอเริ่มเดี๋ยวพวกพิธีกรเขาก็แต่งหน้าสวยหล่อกันมาแล้วเดี๋ยวเขาก็จะมา
เฮ้ยได้ข่าวว่านายฝรั่งเนี่ยเขาเล่นปลาคาร์ฟอยู่
ใช่วันนี้ไม่รู้ว่านายฝรั่งจะเอาปลามาให้ป่ะของเขาระดับโลกด้วย
ระดับโลกเลย
ระดับโลกระดับประกวดระดับ
เขาจะเดินไปไหนเนี่ยเดี๋ยวก่อน
เปล่าไปหาลูกอยู่
อ๋อไปหาลูกโอเคโอเคโอเค
โอ้ เดี๋ยวพอลุงวิลลี่มาลุงวิลลี่จะหล่อๆตัวสูงๆนะเขาว่าเลี้ยงปลาคาร์ฟประกวดระดับโลกเลย พอมาถึงเสร็จปุ๊บโพทำตาปิดๆอย่างนี้นะลุงวิลลี่ครับ ขอปลาคาร์ฟให้น้องโพหน่อยครับไหนทำสิ
นู่นสลีสลี
สลีมาแล้วแต่ช่วงนี้ขนสั้นอยู่
ไหน
ว่าอยู่สวนซะจนเป็นสังกะตัง เริ่มกลับมาเหมือนไซบีเรียนแต่เขาเป็นอลาสกันนะแต่ช่วงนี้จะเหมือนไซบีเรียนนิดๆแล้วเดี๋ยวพอขนยาวกลับมาก็จะเห็นความแตกต่าง นะส่วนไทเกอร์ก็อยู่นี่
ไทเกอร์เนี่ยรับผิดชอบกันไปเลยสองคนเนี้ยพ่อลูกเนี่ย สวัสดีครับพี่ป๋อครับพี่วิลลี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ขออนุญาตนะครับ
เจอครับอ๋อนี่คือช่องคุณ
ใช่ใช่
ใช่
สองคน
สุดท้ายของตู้
สวัสดีครับโอ้โห
เอา
กี่ตัวลูกปลาคาร์ฟอ่ะ ปลาคาร์ฟเอากี่ตัวลูก
ขอ10 ตัว
เอาอีก10 ตัวเลยอุ้ยพ่อมันแท้ๆ
ขอปลาคาร์ฟให้น้องโพหน่อยครับไหนทำสิ
ฝึกมาก่อนที่กูจะเข้าบ้านอีกอะเอากี่ตัวลูก10มาทีละ2 มืออะ
10เลย
เดียวก็พอแล้ว
จำนวนเนี่ย
10เขาไม่รู้หรอกว่าฟาร์มผมอะคือปลาช่อนแล้วเอามาทาสีสบาย
งาน mirror งาน mirror เพราะอันนี้คือล่อซื้อฮะ
ล่อซื้อล่อซื้อ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับขออนุญาตถ่ายไปด้วยนะครับ
โอ้
บ่อมันไซส์เนี้ยเนาะพี่วิลลี่มันต้องสัก10-20เนาะพี่ มันจะได้ดูเต็มๆหน่อยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เพราะว่าอันเนี้ยมันจะไปซ่อนกันอยู่ตรงนู้นไง ต้องเติมอีกนิดนึงไหนๆจะออกทีวีแล้วมันก็ต้อง10อ่ะ
ให้
ของชาคริตอ่ะของน้องอ่ะยังไงก็ต้องได้อ่ะ
ต้องให้ใช่ไหม
ลงไปเหรอ เดี๋ยวเขาบอกว่า
เข้าแผนได้ละได้ละ
นี่นะ
23 ตัว
อุ้ย
ไปกว่าเดิม มันค่อยๆบวกขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะ
สวัสดีลุงอาร์ตก่อน
นี่ลุงอาร์ตลุงลี่ ลุงป๋อป่ะ ลุงป๋อ อันนี้พ่อ
จำได้ไหมลูก
จำพ่อได้แล้วจำได้ป่ะลูกนี่พ่อนะโอเค
อันนี้คือการบีบตีท้ายครัว
นี่คือการบีบตีท้ายครัว
ครัว
keyword หลักๆคือ real ๆใช่ไหม
real ๆคือ keyword ของเราคือ real ๆแล้ว
แต่ไม่ต้อง real เท่าพุทธเลนะ
ไม่ได้ไม่ได้ แต่ที่จะเอาแต่ความมงคลเข้าบ้านแม่เอาไอ้เลมาเอาไอ้พุทธ นั่นโอ้โห
ถ่ายเลยนี่เห็นไหม พอมาถึงเป็นไง
อ๋อเขารุ่นใหญ่เขาไม่ต้องบีบเลยใช่
เพราะว่าเรารุ่นเด็กเราต้องมารับบีบ
รับบีบ
ทำงานฝั่งนู้นเนี่ยต้องถอดฟันปลอมได้
ทำมากี่ปีละ
17 ปี
17 ปี
ไม่เลิกอีก
พัชรา ที่กองเขารับลิฟต์กันหมดแล้วเหลือแต่คุณเนี่ยเขาบอกว่าคุณนี่รุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่ มากินข้าวก่อน
ใช่
ถอดฟันปลอม
ดูแล
วิลลี่เขาเมาส์มาอย่างนี้รุ่นน้องคุณอ่ะวิลลี่เนี่ยเด็กใหม่เนี่ย
รุ่นน้องนี่ไม่ไหวเลยอ่ะ
ในเมื่อเขามาถ่ายบ้านเราแล้วใช่ไหมเปิดบ้านบุกบ้านอะไรแล้วปุ๊บ เขาหยอดของ tie-in เราก็หยอดของ tie-in
อ๋อนี่ไง เตรียมไว้ให้พี่ๆ
ใช่
เตรียมให้พี่ๆเขา
ใช่มะม่วงกะปิหวานไฮโซ
คืออะไร
มะม่วงมหาชนก
ทำมาจากโชคอนันต์กับแก้วขมิ้น
โชคอนันต์กับแก้วขมิ้น
แก้ไขข้อมูลนิดนึงว่าอะไรนะคะขออีกที
เป็นมะม่วงโชคอนันต์กับแก้วขมิ้นอบแห้งแล้วก็คลุกด้วยกะปิแล้วก็มีรส ยำปลาร้า95 บาทกล้วยเบรกแตกของเขาเนี่ยใช้กล้วยอย่างดีแล้วก็อบรีดน้ำมันอย่างดีเลยนะคะอันนี้ก็คืออัลมอนด์ถั่วอัลมอนด์ที่เป็นแบบอบเกลือนะแต่ว่ามีเปลือก
แต่คนนึกว่าเขยจันทร์คือทุเรียนเขยจันทร์คือผลไม้อย่างเดียว
เมื่อก่อนอ่ะเขยจันทร์ก็จะคือผลิตภัณฑ์จากจันทบุรีใช่ไหม ในเมื่อตอนนี้แบรนด์เราติดแล้วเราก็อยากเปิดโอกาสให้คนอื่นๆที่
ของดีชุมชนน่ะ ของดีของอร่อยอันนี้คืออย่างน้อยอ่ะไม่ว่าจะอยู่จากไหนเน้นว่าอร่อยและดี
อร่อยและดี
เราเลยอยากให้ได้กินกันนะเมื่อกี้มีป้าบุ๋มนะเขาโบกมือว่าเขาเรียกแล้ว
เขาจะเอาเราแล้ว
เขาเรียกแล้วว่าแม่เราหยุดการขายของก่อนไหม
เมื่อก่อนนี้พี่ชอบมากนะโอ้เนี่ยแบบ top เลยอะ top
ถ้าเราเป็นตัวทองค่ะหมายเขาเรียกว่าอะไรวะ
นุ่มนิ่มไปหมด
ตัวมันตัวแม่
ตัว
นี่เขาเห็นโอตั้งแต่เด็กๆนะโอรู้จักเลยตั้งแต่โอเด็กแบบเนื้อผอม
ใช่ ผอมๆเมื่อก่อนโอผอมจะตายจริง
จริง
แล้วตอนนี้เป็นไงเลย
สะสมตามกาลเวลาตามกาลเวลาพี่วิลลี่พี่รุ่นน้องในกองพี่ก็ต้องรอรุ่นพี่เขาหน่อย
พี่ใช่ใช่เพราะเราเด็กใหม่
เด็กใหม่ต้องรอรุ่นพี่เขาหน่อย
เราก็แหมรู้การแต่งตัวก็รู้ว่าดังมาจากโฟคิง
ได้ ได้พวกนี้ได้
ดูการแต่งตัวก็รู้ว่าดังมาจากโฟกี้
ยีนกันหมดเลยอ่ะ
ไม่อ่านไลน์ก็อย่างเงี้ยแหละ
ได้ไหม
มันมาก็ขายแต่ป๊อปคอร์น
เปิดตรงนี้เหรอไม่ใช่นะ
เดี๋ยว
ไม่ได้เปิดตรงนี้
Pop Monster อ่ะ
Pop Monster เลยเหรอ
มิชลินสตาร์นะเว้ยไม่ใช่ธรรมดานะ
FC เขาจะซื้อได้ที่ไหนฮะเนี่ย
add ไลน์นะคะ Pop Monster
ถ้าป๊อปแคลอรี่บาบามันจะไปเจอคน
พูดถึงสวนนิดนึงสวนต้นไหนที่ราคาแรงที่สุดค่อยเข้าไปในบ้านเลื้อยเข้าไปเรื่อยๆนะคะ
เดี๋ยวเป็นไปตามที่คิดไหม
เป็นไปตามที่คิดแต่อาจจะผิดแผนนิดๆหน่อยๆแต่ได้อยู่
ก็ทีมงานคุณมืออาชีพไง
แต่ว่าก็ต้องขอบคุณคุณพิธีกรนะคะ
เดี๋ยวเดินจากนี่ไปนะได้เดี๋ยวเราเลี้ยวไปแล้วแต่คิดจะพาไป
นี่ยังไม่ได้ทำงานเลย
สบาย
ไม่ได้พูดเลยเลย
เมื่อกี้ผม
มีฉันพูดในรายการเธอเนี่ยเยอะสุดฉันยังไม่ได้พูดอะไรเลย
แม่
ค่ะ
วันนี้
ครับ
ที่เขาถ่ายกันเนี่ย
แม่เป็นตัวเดิน
เฮ้ย
เดินตามเขา
พี่ป๋อเป็นไง
พี่ป๋อน่ารัก
FC พี่ป๋อนี่เต็มเลยนะเนี่ย
พี่ป๋อน่ารัก
นี่ไงอุ้ยเดินมาพอดีเลยอะ
มีการมาขออนุญาตด้วยว่าเอ้ยเดี๋ยวพี่ขอถามอันนี้ได้ไหมสะดวกใจไหม
gentleman gentleman นี่อ่ะเขาปล่อยคิวอีกครั้งนึงนะรอทักให้ชวนไปคุยด้วยแต่เราปล่อยให้เขาเดินไป
ปล่อยก่อน
แต่เขาก็รออยู่
เขาเหมาะกับการทำคอนเทนต์มาก
ใช่
มันโต้ตอบ
คือโต้หนู
ปากดีเลย
ชอบหนูไม่มี
พี่ป๋อเมื่อไหร่จะมาแจมช่องเราแล้วทีพี่ป๋อนะแล้วเอาลูกๆเอาหลานๆมาเล่นด้วย
ได้เลยมาเล่นน้ำเลยดีกว่า
มาเล่นน้ำมาเล่นน้ำมาเล่นน้ำ
นี่คือพระเอกในดวงใจของเราทั้งสองคนทรายสีเพลิงนี่
ใช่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 
เวอร์ชันแรก
อันนี้
คือยุคช่องสี่บางขุนพรหม
นี่คือ original เบอร์1นี่เบอร์2
ใช่
แล้วค่อยมาเป็นเบอร์3
ไม่เขาเล่นเป็นบทเดียวกัน
อ๋อเล่นเป็นบทเดียวกัน
บทเดียวกัน
อ๋อ
เป็นพี่โดโด้
พ่อเคยเล่าให้ฟังว่าตอนที่เขาต้องมารับบทเรื่องนี้ของทรายสีเพลิงเนี่ยแล้วบทเนี้ยเป็นบทของพี่วิลลี่เขาโดนกดดันมากเพราะว่าทุกคนเอาทัวร์ไปลงที่พ่อแบบคิดได้ไงเอาชาคริตมารับบทพี่วิลลี่โน่นอันนี้
ยัง
ไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลยนะ แล้วถามว่าพี่แล้วพี่รู้สึกไงบ้างเขาบอก พี่จะเป็นชาลส์ในแบบของพี่
ขอต่อบทให้ดูสักทีนึงได้ไหมฮะคุณชาล
โอ้ยใครจะไปจำได้
ยังไงฮะ
ข้าไม่ชอบทรายเพราะว่า
อันนั้นมัน Star Wars
คนละเรื่อง
อยากไปดาดฟ้ากับลุง
ดาดฟ้าอันนู้นนะครับมันร้อนอยู่นะ แต่ขึ้นไปก็จะมี ใบไม้อย่างเงี้ยตกเต็มไปหมดเลย อะไรอ่ะ โอ้โหอ๋อไปปัดใบไม้เหรอครับ โอ้ทำไมพี่โพเก่งจังเลยอ่ะ ไม่ใช่ตรงนี้ <laughs> ข้างบน อ่ะปีน ก็ค่อยๆถือสิครับ เราจะเป่าทางนู้น โอ้โห โอ้โห เอออย่างเงี้ย make sense
คุณอะไร เป็นไงครับนาย
สดชื่นมาก เฮ้ย น้ำใสสะอาดบริสุทธิ์
ทำไมเสียงเปลี่ยนอ่ะ
ฮะ
ทำไมเสียงเปลี่ยน
ชอบมากเลย
กีนั้นได้ไงอ่ะ
ขึ้นขีดสูงมากเลย เมื่อก่อนเป็นมาลายแครี่
อ่ะสดชื่นหรือยัง
สดชื่นแล้ว
ตอนนี้ชั้นหนึ่งเคลียร์แล้วเดี๋ยวขอไปดูชั้นสองหน่อยดีกว่า
ได้หรือเปล่า
ได้เลยครับผม
เมื่อกี้คือแบบ tie-in ให้เด็กมันดูเหรอ
tie-in ให้เด็กมันดูว่าเวลาจะกินเวลาจะดื่มน้ำเวลาทำอะไรใส่ให้สุด
ใส่ให้สุด
ใส่ให้สุด
อย่างเงี้ยลูกค้าชอบ
อย่างโอ้โหลูกค้าบอกว่าพอแล้วลี่ เยอะเกินไปหรือเปล่าวะ
เฮ้ยอร่อย
เขาจะเชื่อเหรอวะอะไรอย่างเงี้ย
มีแต่แบบเอาเนียนๆเอาแบบธรรมชาติเมื่อกี้ธรรมชาติ
อันนี้เยอะเกินแล้วลี่ไม่ใช่แล้ว
เราเล่นเหนือธรรมชาติอยู่แล้ว
นี่ไปเคี้ยวใบอะไรมาทำไมคึกจัง
พี่ป๋อเมื่อกี้แบบโชว์ skill เข้า tie-in ลูกค้าเนียน
ครับผมเข้า tie-in เลยครับเพราะว่าลูกค้าสำคัญกว่า
แต่พิธีกรตัวท็อปนี่กินสำลักติดคออยู่
เกือบตาย เกือบตายคารายการ คือ
สั่ง cut เองเลยเมื่อกี้
ชีอยู่รายการนี้มา 17 ปีเธอกะตายคารายการ
ถ้ามันต้อง cut ไงมุมมันไม่ได้เพราะว่ามุมมันไม่ได้เราใส่
ไม่ โกรธอะไร
เทปแล้ว
โกรธอะไร
เราต้องให้ความสำคัญกับ โฆษณา
มุมกล้องมันคือมุมกล้อง
แสงลง วันนี้แสงลง
ไวทองไวทอง
เมื่อก่อนตอนมาใหม่ๆไม่เป็นนะไม่เป็น
พี่ป๋อคะค่ะ พี่ป๋อเมื่อก่อนก็ไม่เป็นนะพอหลังทีกูแล้วมาว่า
เราก็มีแผลอยู่
พี่โอ๋เอ้ยทำไม
แต่ก็สมควรนะเอาจริง มีคนโดนอ่ะ
รู้ป่ะมีคนเดียวที่เป็นสุภาพบุรุษที่สุดนี่
พี่เวลลี่ นายฝรั่งช่วยขายอะมิโนให้ผมด้วยขอบคุณมากครับ
เฮ้ยยินดีที่ของเขาดี บอกเลยบอกว่าถ้าเกิดว่าใครมีปัญหานะเรื่องผักปลูกผักหลังบ้านแล้วมันไม่ค่อยขึ้นนะนี่เลยฮะอะมิโนสีเขียวนี่ ใครปลูกข้าวเอาอันนี้ไปใครที่ปลูกนะผลไม้ต่างๆที่เราปลูกในบ้านมันไม่ออกดอกไม่ออกผลเนี่ยมะละกอเนี่ยอันนี้เลยครับถ้าเราไปดูภาพนะก่อนหน้านี้โอเนี่ยใส่ชุดสีขาว
ใช่
แล้วคุณดูสีแค่กระดกนิดเดียว
กระดกอะมิโนไปนิดเดียว
ออกดอกออกผลสีสวยใช่ ตอนมานมแฟ
เห็นไหม
อะไรอ่ะ
อันนั้น
กล้วยเบรกแตก
โอ้ยใคร
ของเขานี่ไงสวยจังเลย
เอ๋ชิมดิแล้วก็มีอัลมอนด์
แหมอ๋อชิมดิ
อันนี้ถุงเท่าไหร่ก่อนเพราะว่ามีเบอร์ติดต่ออยู่นี่เท่าไหร่คะ
95 บาท
เท่าไหร่นะ
95 บาท
เฮ้ยอันเนี้ยมัน tie-in บ่อยแล้วนี่มึงเอานี้
ตีท้ายทอยตีท้ายทอย
ตีท้ายทอยอันนี้มึงรีบเลยสแกน QR code สั่งเลยอันนี้มันหลายรอบแล้วแต่ฝั่งนี้ยังไม่เคยรู้
ใช่
อยากได้
พี่วิลลี่ขอบคุณมากครับ
ชิโกกัส
อร่อยจริงอร่อยจริง
แม่เรา tie-in สำเร็จแล้ว
เพราะฉะนั้น add นะคะ add ไลน์นะคะ at sign นะคะมี at ข้างหน้านะคะ KHEICHAN นะคะเขยจันทร์นะคะ
ได้เลยขอเป็นเกียรติหน่อยนะฮะคุณแมจิลาปิดคลิปให้หน่อยได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
อันนี้แพทจิลาอันนี้แพทจิลา
อะไรนะ
บักโพบักโพบักโพแม่
ไม่บอกไงก็ถ่ายก็ไม่ ในฐานะที่กินของเขามาเยอะแล้วนะคะ แล้วก็มาบ้านเขาอีกรายการนี้นะคะใกล้นะบักโพนะใกล้จะล้าน sub แล้วช่วยกด sub นะคะถ้าถูกใจคลิปนี้นะคะกด subscribe กดกระดิ่งตั้งรอเผื่อมีรายการใหม่ๆนี่ออกทุกอาทิตย์นะ ทุกอาทิตย์กดเลยค่ะ